อยากเปลี่ยนดวงลูกพ่อแม่คนต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะคำพูดที่ว่าพรของพ่อแม่เป็นพรอันประเสริฐถ้าหากว่าใครที่กำลังเป็นพ่อแม่คนหรือคุณกำลังมีคนที่คุณจะต้องดูแลอย่าพลาดคลิปนี้ค่ะเพราะในคลิปนี้นะจะพาทุกคนไปเปลี่ยนดวงของคนที่อยู่รอบข้างตัวเราค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกบริวารคนรักหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ใต้การปกครองของเราโดยเฉพาะคนที่เรารักค่ะไม่ว่าเขาจะมีสถานะใดกับตัวเราถ้าหากว่าเรารักเขาและเราจะต้องดูแลเขาแล้วก็เราสามารถช่วยเขาให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ด้วยการเปลี่ยนดวงของเขาและเราจะเปลี่ยนเขาได้อย่างไรการที่เราจะเปลี่ยนดวงของใครนั้นเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเป็นไปไม่ได้แต่เราสามารถเป็นตัวกระตุ้นที่จะทำให้คนที่เรารักนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะดีใจด้วยนะคะเพราะว่าอำนาจของจิตนั้นมีพลังมหาศาลและสามารถควบคุมการทำงานของสมองได้ลองสังเกตดูสิคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรดั่งใจอะไรที่เราอยากจะสั่งสอนคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นลูกก็ดีน้องก็ดีบริวารของเราคนที่เราต้องดูแลปกครองก็ดีเรามักจะชี้เขาว่าอย่าทำอย่างนั้นสิเนี่ยเธอทำแบบนี้นะทำไมถึงไม่ทำให้มันเป็นระเบียบทำไมถึงไม่กวาดบ้านทำไมถึงไม่ทำห้องให้สะอาดทำไมถึงนู่นทำไมถึงนี่ทำไมถึงนั่นไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นมันมีแต่คำว่าไม่ไม่ไม่จิตของคนที่เขารับค่ะคนที่เขาฟังจิตของเขาเขาจะรับไปแล้วค่ะว่าอุ๊ยเราไม่ทำนี่อุ๊ยเราไม่นี่สิอุ๊ยนั่นเราไม่นี่สิสมองของเขาก็จะจดจำค่ะแล้วเขาก็จะสั่งร่างกายของเรานั้นเนี่ยว่าไม่ต้องทำหรอกไม่ต้องทำหรอกไม่ต้องทำหรอกเชื่อไหมคะว่าตรงนี้แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนของชีวิตของหลายๆคนฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เราสามารถช่วยเขาเหล่านี้ได้ค่ะนั่นคือถ้าหากว่าเราจะให้เขาทำอะไรเราก็พูดกับเขาดีๆทำอันนี้นะทำอันนี้สิแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เราต้องให้เหตุและผลค่ะแล้วเราก็จะต้องส่งเสริมเขาอาจจะต้องคุยกันโดยที่ต้องไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินมองในมุมเขามองในมุมเราอะไรที่ดีให้บอกกับเขาอะไรที่พูดแล้วจะทำให้เขาสบายใจให้พูดกับเขาแน่นอนค่ะว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราแน่นอนแต่เราก็ต้องทำค่ะเพราะจิตของคนที่รับเขาจะจดจำคำพูดของเราทั้งหมดแล้วสมองเขาจะสั่งการเขาจะมีปฏิกิริยาตอบรับกับคำพูดเหล่านั้นของสภาวะจิตที่เขาสั่งฉะนั้นหากเราเป็นพ่อแม่เป็นพี่เป็นภรรยาสามีเราอยากให้คนที่เรารักเป็นอย่างไรและมีชีวิตที่ดีขึ้นเราจะต้องพูดกับเขาดีๆค่ะเพราะอำนาจของใจมีพลังมหาศาลที่จะส่งผลทำให้ชีวิตของคนนั้นเปลี่ยนไปฉะนั้นการที่เราปรารถนาดีเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่เราควรใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังแล้วสบายใจฟังแล้วมีความสุขฟังแล้วมีพลังที่อยากจะทำด้วยความรักที่เขามีค่ะถ้าหากว่าเราถ่ายทอดออกไปจากความรักและความเข้าใจแล้วก็พรนั้นก็จะเกิดค่ะและนี่คืออำนาจของพลังคำพูดอำนาจแห่งจิตที่สามารถสั่งการสมองและทำให้ชีวิตของลูกของเราคนที่เราดูแลคนที่เรารักเปลี่ยนแปลงได้คำพูดประกาศสิทธิ์คำพูดของคนนั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่แต่พลังนั้นไม่ได้มาจากคำพูดอย่างเดียวค่ะพลังนั้นมาจากสภาวะจิตของคนที่เขารับและเขาได้รับผลจากคำพูดนั้นฉะนั้น นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนสามารถช่วยลูกของคุณได้และคนที่เรารักได้และในขณะเดียวกันคำพูดนี้เราสามารถนำมาพัฒนาตัวเองได้ค่ะถ้าหากว่าคุณอยากประสบความสำเร็จถ้าหากว่าคุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็อย่ากล่าวโทษตัวเองค่ะอย่าไม่ทำไม่ได้ไม่ต้องพูดมันออกมาค่ะเราสามารถสั่งสมองของเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเราได้โดยการใช้หัวใจของเราใช้จิตของเราสั่งสมองของเราหากคุณพูดอะไรกับตัวเองคุณจะเป็นสิ่งนั้นหากคุณเชื่อมั่นอะไรคุณก็จะได้สิ่งนั้นเพราะอำนาจแห่งใจสามารถเนรมิตได้ทุกอย่างและนี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองใบณัฏฐ์หมอใจค่ะเราจะไปพัฒนาศักยภาพของตัวเราด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ